อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
GrayHat Channel
ก็เราจะเล่นเป็นหน่วยเดิม ทหารช่างใช่ทหารช่างแม่งดีสุดละเฮ้ยแบบนี้มันสร้างไม่ได้นี่หว่าทหารช่าง เอาเป็นแบบตัวโง่ๆธรรมดาก็พอ โอ้โอ้แหลกแหลกอะไรแหลกหญ้า หญ้าเยอะจัด อันนี้ไม่มี N R เอ ไอ นะครับก็จะเป็นแบบคนล้วนๆ มันเห็นน่ะ ใครอะไรแวบๆอยู่ข้างในเปล่าไม่รู้ปาไปแล้วช่างมัน มันมีใครตาย ใครพูดอะไรก้องแก้งก้องแก้งแถวๆนี้วะ อุ้ย อุ้ยเรายิงแล้วอ่ะ นี่แหละครับสิ่งที่เขาว่าปิง ผมลั่นไปแล้วเห็นไหมเห็นผมยิงไหมปัง แล้วมัน ไม่เป็นไรจริงๆมันเข้าหัวปะน่ะเอ้า เอ้าบังคับเกิดให้เฉยเลย what the fuck อันนี้ก็เป็นจรวดเป็นล็อกเก็ตใช่ไหม ยิงปิ้วลงไหนวะไม่ได้เล่นนานละ เครื่องบินนี้มันเร็วจัด control ยาก เครื่องบินที่ผมถนัดแม่งไม่ใช่รุ่นนี้เลย เหมือนมันอัปเดตใหม่จนมันกลายเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้อะ จริงๆนี่มันเครื่องบินแบบรุ่นใหม่ปะวะแล้วเราไม่ได้เล่นนานแล้วแม่ง เป็นรุ่นอื่นนะ โอ้ แม่งเลยไปกลับโคตรยากเลย จะโหลดแล้วจะโหลดแล้ว หาไม่เจอว่ะ โอ้ก้มก้มลงจะเชิดทำมาแผงแล้ว ทะเลาะกับเครื่องบิน โอ้เล่นยากเล่นเย็นกระโดดล่มแม่งเลย กลางร่มกลางร่ม แล้วมันจะไปไปรีสปอนไปที่อื่น โอเค พอคนเล่นน้อยแมปนี้ก็จะเงียบๆนะ เนี่ยเห็นไหมโคตรน้อยเลย ปกติแบบคนแบบ เต็มเซิร์ฟอะ เข้ามาแล้วฆ่าใครได้บ้างยัง เยี่ยมไปเลย การยิงเขาไล่เออทั่วๆเดี๋ยวก็โดน โดนเต็มเต็มเพื่อนปะเนี่ย อุ๊ยโดนได้ยินเสียง เท้ากระโดดป๊อปแปะป๊อปแปะ แบบนี้สร้างได้นี่หว่า ไม่ เนียดเนียด ตอนแรกนึกว่าแมปนี้เป็นแมปรถไฟอะไม่ใช่แมปรถไฟอันนี้มันคือแบบ แมปการสร้างนู่นนี่นั่นโน่น โอ้โห เดี๋ยวได้ยินเสียงด้านซ้ายแต่ได้ยินเสียงด้านขวาคือแม่งหาไม่เจอว่ะ ผมนี่ปวดหัวเลย ทาดา <laughs> ฉันได้ยินอ่ะนะว่า คือมึงจะบักอย่างนี้ไม่ได้นะหนุ่ม อะไรนะอะไรแวบๆผ่านหัวเราไป รถถังนั่นเหรอ รถถังว่ะ เอารถถังเพื่อนนี่ เอาของแม่งเกิดใหม่ต่อหน้าเลยนะนะ มีใครไหม ทำไมจุดเกิดสร้างไม่ได้วะ แต่สร้างอย่างอื่นได้ What the fuck เห็นแหละศัตรูวิ่งแถวๆเนี้ย ไหนวะ แป๊บเดียวขึ้นแดง แป๊บเดียวไม่ขึ้น หวังว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงผมตอกนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ยิงอยู่แล้วมันดังจะตาย โอ้โห แม่งพัง โอ้โห พื้นที่แม่งหดว่ะ ก็ไม่ธรรมดาเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ พอพื้นที่หดไอจุดเกิดที่เราสร้างมันก็จะหาย นั่นคือ โอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย บาซูก้าเหรอ แกเนตอ่ะ ไม่ใช่ บ้องกัญชา แน่นอน ดีไม่ได้วิ่งไป เกิดไปแล้ว เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องถอยร่นมาเว้ย เชื่อผมปะ ไม่เชื่อต้องเชื่อละ อย่างงหนุ่ม อย่างง โอ้ย เข้าหัว my god my god กันเลยทีเดียว มีอีกไหม ศัตรูโง่ๆเนี่ย อันนี้โยกได้แต่อันนี้โยกไม่ได้ เอ้ย มีคนกระโดดลงไปแล้ว มีไหมมีไหม อย่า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 ทำผม ใครปาระเบิดอะไรมา หึ มาร์คให้เพื่อนโม่ๆเดี๋ยวเพื่อนก็วิ่งไปเองแหละ อุ๊ย อือหือ นี่ปืนใหญ่ ไม่ปืนใหญ่ก็รถถัง มีแค่สองอย่าง อันนี้เครื่องบิน เอฟเฟกต์มันแรง โอ้โห เห็นไหมแรงไม่แรงดู บังเกอร์กระเด็นอะ แล้วไง สร้างใหม่ได้ ก็มาดิครับ เฮ้ย ใครยิงปืนกลวะ ยังเจ๋งเลย มีใครไหม นั่นเพื่อนอะเปล่า โอ้โห ศัตรู เรามาร์คให้แล้วนะพวก นายแพ้เลยอายิงเลย สวัสดีเพื่อน เอาไม่โดน แต่เราก็ฆ่าได้หนึ่งตัว กับการตายไปกี่ตัว เราฆ่า พวกนี้มันเล่นมานานแล้ว เราเล่นมากลางเกม เฮ้ย อันดับสาม what the fuck ฆ่าไปสามตัว ตาย ตายสี่ ฆ่าสาม ขอบคุณครับ เซิร์ฟเยอะนะเกมเนี้ย เฮ้ย หน่วยเรา อัปเกรดใหม่เหรอ อ๋อ ไม่เอาดิ อันนี้ระเบิดดีของเรามันดีอยู่แล้ว มีการอัปเดตแบบ perk เออ มันต้องอย่างนี้ แน่นอนผมเอาค่าหัวใจเป็นหลัก stamina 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 เพราะว่าค่าหัวใจมันแบบดีกว่า ดีจัดเลยอะ อันนี้ก็เป็นแบบซองกระสุน ไอ้พวกนี้ต้องซื้อมาแต่งเอาเองนะ ผมอยากแบบอัพ perk อะ ไอ้พวก พวกนี้ เฮ้ย เรามี อ่าใส่เลย อะไรวะเนี่ย มีอะไรงอกมาอีก งง เยอรมัน พูดถึงเรื่องอะไร กล้อง ซองกระสุน มีไหม มี เฮ้ย มันแถมเหรอ เอาก็ดีดิ กล้องไม่เอาแล้ว อะไรเยอะแยะ ไอ้พวกนี้ผมก็เล่นจนอัพนู่นอัพนี่อัพนั่นไปไกลแล้ว ไกลมาก แต่คือแบบ มันมีอะไรเพิ่มมาใหม่วะ ดูก่อน อันนี้ต้องเสียเงินเพื่อเอาแต้มอันนี้ แล้วมาซื้อไอ้พวกตัวละครแปลกๆ Battle Pass Process ถ้าผมเล่นเลเวลอันนี้เลเวลแปดเราก็จะได้ปืน อ่า anti-tank ปืนต่อต้านรถถังโง่ๆ เคยมีแล้วหน่วยอื่น ทีมนี้ป่ะคือระเบิดฟอสฟอรัสอะ ไม่ใช่ดิ นี่ไม่ใช่แบบทีมโปรดเรานี่ ทีมโปรดเราคือแปซิฟิก เออ ผมก็ว่า เอ๊ะ ระเบิดฟอสฟอรัสกูหายไปไหนวะ อ๋อ อยู่กับตี้นี้ โอเค โอเค ก็ปิด